ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกกว่าเติมเอง นี่เลย WP Shop เติมถูกปลอดภัยไร้ refund หากใครสนใจติดต่อได้ที่เพจ WP Shop หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ไม่อยู่ผมนะ ChinX Channel นะก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม FC4 Mobile นะวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาปิด part Kevin De Bruyne นะครับอาจจะมีเล่นนิดนึงนะผมเล่นให้ดูนิดนึงนะครับสำหรับ Kevin De Bruyne ตรงนี้เนี่ยผมก็ เปิด part Kevin De Bruyne part เล็กไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือยัดนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Kevin De Bruyne ตัวนี้เนี่ย มันจะโหดไหมนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ มาเดี๋ยวเรามายัด part กันก่อนเลยนะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวยัดไปนะฮะตรงนี้ ยัด part เนี่ยใช้ขั้นละ300นะครับตรงนี้เนี่ยผมก็เตรียมFC Point มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขอใช้เวลาในการยัด part นิดหนึ่ง นะครับ โอเค นะครับก็ตรงนี้ผมได้ปิด part Kevin De Bruyne ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน part เนี่ยก็จะมี FC Point ที่คืนกลับมา 1,500 นะครับนอกนั้นก็จะเป็นตัว 85 ถึง 92 มาร์เคลาโน่นะครับที่ได้ลุ้นกันแล้วก็ emote นะผมที่ได้มา แต้มดาวตรงนี้ก็ไปสามารถทำ กิจตั๋วได้นะผมกิจตั๋ว TOTY ได้นะครับตรงนี้ได้เดมเบเล่มาด้วย1ตัวนะผมจาก part ที่แล้วนะแล้วก็เหมือนจะมีแวบๆตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะลุ้นนะครับ1ตัวใน part เก่าๆก็จะมีทางด้านซอนวินิซิอุส ฟิลโฟเดนเดี๋ยวผมจะมาลุ้นตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะได้เสื้อ TOTY มานะแล้วก็ตาสัญลักษณ์ TOTY มาตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้น 91 ถึง 93 กันก่อนเลย นะครับ ตรงนี้ซื้อขายไม่ได้แต่ผมอยากรู้ว่า เช็คดวงกันหน่อยนะผมเช็คดวงกันหน่อยว่าดวง TOTY ผมจะเป็นยังไงไปครับผม โอ้โหแม่งสวยมากอังกฤษ CB สโตน โอ้โหสวยมาก สวยมากตรงนี้ ต้องยอมรับเลยว่าสวยจริงๆ โอ้โหสวยสวย สวยถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยไอ้ตรงเปิดแพ็คแล้วได้ตัว TOTY เนี่ย นะครับ ได้สโตนมาตัวนี้ถามว่าขายได้ไหมขายไม่ได้นะครับขายไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลุ้น 85 ถึง 92 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันไป วอล์กว่ะ เฮ้ยทอง โอ้โห เดมซี่ตัวนี้นะฮะ เดมซี่85นะครับร่างฮีโร่ได้มา500,000ไอตัวนี้เป็นอะไรได้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี ตรงนี้นะผมตัว part นะผมอันนี้ลุ้นตัว part ของ part เก่าๆนะผม VDC อูด เดมเอ้ยไม่ใช่ VDC อูดซอนแล้วก็ ฟิลโฟเดนนะครับ ขอซอน โอ้ไม่ใช่วินิซิอุส อันนี้ได้วินิซิอุสนะฮะแม่ ตัวเท่าไหร่เนี่ยวินิซิอุส โอ้โหตัวล้านเดียว เข็มปีเลยนึกว่าได้ซอน นะครับแล้วตรงนี้ก็เดมเบเล่เดี๋ยวรับไป เดมเบเล่ก็นี้ไม่ต้องลุ้นนะเรารู้อยู่แล้วนะครับผม19ล้านก็ถือว่าไม่แย่นะ19ล้าน นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี85ถึง92ตรงนี้ด้วยนะครับ กดไป ขอ TOTY มาได้ไหม วอล์กอีกแล้วอ่ะทอง CB โอ้โหไม่ใช่ว่ะนึกว่า CB แม่ได้ตัวใกล้นะ4ล้านได้อยู่ขายได้ไหมเนี่ย ขายได้ปะโอ้ขายไม่ได้ <laughs> ได้อยู่ก็บ้าแล้วอันนี้ แล้วก็จะมีมาลุ้นอีกแพ็คหนึ่งนะผมลุ้นอีกแพ็คหนึ่งตรงนี้ ไปครับผม วอล์กมา ทองอีกแล้วขยันทองซะด้วยโอ้โหอาเจนไม่มีใครเก่งเลยนะผมอาเจนไม่มีใครเก่งเลยตำนาน เตเวสนะผมเก็บไว้เตเวส นอกนั้นก็หมดแล้วนะครับสำหรับStar Pass นะครับผม Kevin De Bruyne นะเรากดรับทั้งหมดไปเลยตรงนี้ผมอยากดูเปิดตัว Kevin De Bruyne นะครับผมอยากดูเปิดตัว Kevin De Bruyne กดไป เบลเยียม CM แมนซิตี้ โอ้โห เฮียเปิดตัวแม่งเท่จริงๆว่ะเปิดตัวแม่งเท่มากเลยอ่ะ คือเท่อ่ะ ชอบผมชอบเลยนะผมบอกเลยนะเปิดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ขนลุกนะครับตรงเนี้ย โอ้ชอบเลยว่ะ ตรงนี้ก็ได้มัดเค1ตัวนะครับผม แล้วนั้นก็เป็นเงิน4ล้านเอ้ยได้เงิน4ล้านก็ถือว่าไม่แย่นะเงิน4ล้านแล้วก็แต้มพาร์ทนะผม Kevin De Bruyne emote เสื้อผ้าอะไรว่าไปนะครับผมเพชรอีก 1,900 นะครับ แล้วก็ได้แต้มกลับคืนมา 1,500 เดี๋ยวตรงนี้ นะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะผม Kevin De Bruyne ร่างนี้ นะว่ามันจะโหดจะเถื่อนจะดิบขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะตรงนี้ ไหนขอดูดิ The Boy Part เนี่ยมันจะโหดขนาดไหน
My name is here on the commentary gantry, and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson.
นะครับ
And we're fully convinced this game will live up to its billing. It is
มาเปิดบอลไปที่
versus Manchester United.
คุณชีวิตนะฮะตอนนี้ผมเล่นกับ member มาแล้ว The Boy ปึ๊บนี่ The Boy tackle ไปหนึ่งที The Boy อีกหนึ่งทีไหมโอ้ไม่ได้ยังได้ยังตามอยู่ The Boy ยังตามอยู่แล้วส่งออกแล้วส่งออกว่ะ ตอนนี้ ให้มาที่เซดอฟเซดอฟคืนหลังก่อน
And Blanc has it.
ย้ายก่อนย้ายมุมก่อน ให้วิเอล่าเดอะบอย
Now with Lucio. De Bruyne.
เดอะบอยเลี้ยงขึ้นไป เดอะบอยเลี้ยงขึ้นไป ให้เอาเวลานครับผมโอ้โหจ่ายมาสวยจัดแต่ยังได้อยู่อีซัก
And on Iran.
ให้เซดอ ฟ
On the ball, Seedorf.
ไหลไปที่เวลา
Vieira.
ให้มาที่ฟิมปง
Play it in behind the defence.
ไหลไปที่ Kevin De Bruyne เควินเดอะบอยล็อกหลอกหนึ่งทีล็อกหลอกอีกสองทีโอ้ยังไม่ได้ว่ะ
Piece of defending to bring it to an end.
แม่ กาจะปั้น Kevin De Bruyne นะฮะจังหวะนี้ แล้วเขาไหลมาที่กองหน้าซอนฮึงมินฟรานเชสโกลี่กระดกบอลยังไง กระดกบอลเอาแล้วซามบอต้าผม
What can they do to stop him
เอ้ยยังไงแล้วไหลมาจังหวะนี้อ้าวได้ครับผมเดอะบอยวิ่ง เดอะบอยทำทางไป เอ้ยส่งช้าไปว่ะ
Toure.
ตอนแรกว่าจะรอเดอะบอยวิ่ง แต่ไม่เป็นไรติดลูซิโอ
And standing guard, Lucio.
เดอะบอยครับผม เดอะบอยฟึบวับนี่
Oh,
ฟึบวับไปหนึ่งทีจ่ายให้เซดอฟก่อนปั้นเกมให้เพื่อนนะมาที่อีซัก
Isak.
มาที่เวลา
Patrick Vieira.
มาที่ฟิมปง
Jeremy Frimpong.
เดอะบอยวิ่ง จ่ายไปที่เอาเวลัน เข้าในไปที่เดอะบอยโอ้โหแต่ไม่ได้ว่ะ
Just looking for the
เดอะบอยขึ้นเกมมาแล้วนะแล้วจังหวะนี้
And the ball
Kevin De Bruyne ทำทานแล้วปั่นด้วยซ้าย
with the goal. And what a boost that will be for his side.
มาว่ะ มาว่ะ เฮ้ย
Well, here it is again.
ได้อยู่สองเท้านะ Kevin De Bruyne สองเท้านะซ้ายก็ได้ขวาก็ดีนะฮะตัวนี้ เผลอๆเนี่ยค่า stat เนี่ยผมมองว่าเอามาแทนกุลิตได้เลยนะตัวเนี้ย นะครับ ใครที่ชื่นชอบกุลิตเนี่ยมาเล่นทางด้านของ Kevin De Bruyne ก็ได้นะ
Away, and
รอตัวมันเองมานะฮะ
see what happens next.
มานำไปแล้วนะ 1-0 ตอนนี้ แต่ว่าออกผมนะฮะจังหวะนี้
Liverpool.
แล้วโยนมาโอ้โหแล้วโยนไปไหนก่อน เฮ้ยโอ้โหแต่โยนเผื่อหรือเปล่าจังหวะนี้โยนเผื่อแล้วโยนเข้ามาติดบองนะฮะ
Well, the referee has instructed the
วิเอล่าสกัดไม่ได้
2 minutes on the board.
ไปที่อีซาก
Isak.
เอาไปลันตอกส้น
So the whistle then
เฮ้ยถือว่าเดอะบอยทำผลงานอยู่นะเดอะบอยทำผลงานอยู่นะฮะเราส่งใกล้ไป
Lucio.
ให้วิเอล่า
Vieira.
ให้ Kevin De Bruyne Kevin De Bruyne จ่ายให้เอาเวลัน
Saeed Al-Owairan.
เอาเวลันครึ่งบอลหนึ่งที
30 minutes to go.
ครึ่งบอลไปก่อนแล้วไหลให้วิเอล่าวิเอล่าให้ทางด้านของ Kevin De Bruyne Kevin De Bruyne จ่ายมาเป็น playmaker แล้วซัดโค้งๆโอ้โหชนขาแล้วอีซักซ้ำ ได้อยู
Really not part of the equation.
่ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ถือว่าจังหวะนี้มาที่ Kevin De Bruyne นะผมทำจังหวะให้ นะฮะ คือผมเล่นตัว Kevin De Bruyne train แค่ 5 เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความคล่องตัวมากเลยนะสำหรับการบังคับจอยสติ๊กอ่ะถ้าเราเอาไป train สัก 25 หรือว่าเล่นเม็ดแดงเนี่ยผมว่ามันน่าจะเก่งเลยนะครับตัวเนี้ย
Isak.
เก่งแบบเก่งมากด้วยนะครับตัวพาร์ท
20 minutes remaining.
แล้วตอนนี้ แล้วยกมาจังหวะนี้ยังไง ให้ไปที่
Just had to look at it lively given the pressure.
แวนเดอร์ซา แล้วโยนไปที่ เซดอฟ
Clarence Seedorf.
เวียล่า
Vieira.
ไปที่
Now with Al-Owairan.
เอาเวลัน พลิกมาก่อนหนึ่งทีแล้วจ่ายโอ้โหจะจ่ายให้ Kevin De Bruyne นี่ทำชิ่งไป Kevin De Bruyne ออกซ้ายมาแล้วจังหวะนี้ตอกส้นโอ้โหไม่ได้แต่ว่ายังลูกยังเป็นใจอยู่
Manchester United powerful.
มงมาที่อีซัก
They've accelerated.
แล้วไหลไปที่โอ้โหเอาเวลาแต่ล้ำหน้าไปก่อนว่ะ แต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนนะฮะตรงนี้ แม่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ นะฮะตรงนี้ เดี๋ยวเอา Kevin De Bruyne อีกสักลูกดิ Kevin De Bruyne อีกสักลูกดิ
Maldini.
จังหวะนี้
Now Casemiro.
คาเซมิโร่ส่งให้ฟรานเชสโกลี่แล้วโอ้โหวีเอล่ามาตัดบอลแล้วก็จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับ gameplay นะครับผมก็จะมาสรุปให้เลยนะผม Kevin De Bruyne ตัวนี้น่ะ รอราคาลงอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับร่างพาร์ทนะตัวเนี้ย จ่ายลูกดีนะผมมีความคล่องแคล่วผม train แค่ 5 ผมรู้สึกว่าบังคับจอยสติ๊กเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ฝืดอ่ะมันค่อนข้างลื่นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเม็ดแดง train 25เนี่ยผมคิดว่าแบบมันน่าจะตอบโจทย์เลยนะสำหรับ Kevin De Bruyne นะครับตัวนี้ก็ผมก็จะเอาไปขายนะครับเพราะว่าราคาตอนนี้เนี่ยค่อนข้างแรง นะครับก็เอาบัลลักเข้ามาแทนไปก่อนนะครับตรงนี้สำหรับ Kevin De Bruyne ก็เดี๋ยวมาตีขาย นะครับ ตีไปเม็ดแดงทำกำไร 200M นะตรงนี้ ยัดไป2ตัวเลยนะผมเอาชัวร์ 50% เดี๋ยวเผื่อมันไม่ติดมันเสียมัดเคฟรีอีกนะครับผมตรงนี้ แล้วก็มัดเค5ตัวนะครับ สำหรับเม็ดแดง นะก็ตัวละ 200M อ่ะนะผม The Boy 200M นะตัวนี้ก็เอาไปขาย นะฮะขาย204เนี่ยแหละ ไม่ต้องขายพงขายแพงหรอกขายไปนะผม อันนี้ใช้เสร็จก็มารีวิวเสร็จก็ขายใครที่ปิดพาร์ทเนี่ยผมแนะนำนะผมให้มาขายนะครับ Kevin De Bruyne ตัวนี้ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับ Kevin De Bruyne เม็ดแดง นะครับ ได้มา183อ่ะผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ